รัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ เก้า เสมือนถูกกำหนดตามดวงเมืองให้สถิตอยู่ในราศีที่เกื้อหนุนประเทศไทยตลอดกาล รัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ เก้า คือองค์เทพอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมมุติเทพ เป็นเทวราชของพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่สถิตในราศีสิงห์และราศีธนูในตำแหน่งเกื้อหนุน หมอพงษ์ขอนแก่นหรือนายคะเณ พลพงษ์ได้เคยเขียนไว้ว่า เสด็จพ่อรอห้าและเสด็จพ่อรอเก้าคือองค์เทพอันศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ถูกสถิตตามตำแหน่งของราศีของดวงเมือง ดวงบางกอก เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในการวางศิลาฤกษ์ตั้งศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานครเป็นต้นมา พระองค์สถิตราศีเป็นคู่มิตรต่อกัน คือดาวพระอาทิตย์และดาวพฤพระพฤหัส คือราศีสิงห์หมายถึงพลังอำนาจบารมี และราศีธนูหมายถึงพระเมตตาคุณธรรม ผู้รู้แจ้ง มีดาวพระเสาร์กุมต่อกัน หมายถึงการส่งเสริมการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นรากฐานที่มั่นคงในทุกๆด้านที่เป็นคุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติสืบไป รัชกาลที่หนึ่งถูกสถิตไว้ในตำแหน่งแห่งราศีเมษเป็นราศีสูงสุดของดวงเมือง มีเลขหนึ่ง คือดาวอาทิตย์กุมลัคนา เป็นราศียอดสุด เสมือนเป็นแสงสว่าง ความรุ่งโรจน์พลังแสงที่มีแสงสว่างตลอดกาลนาน ซึ่งตำแหน่งที่ราศีเมษ ราศีสิงห์ และตำแหน่งณราศีธนูทำมุมเป็นทรงสามเหลี่ยม ลักษณะคล้ายพระพุทธรูปวางไว้ตรงดวงเมืองสามด้านสามมุมเสมือน เป็นตำแหน่งที่คอยเกื้อหนุน ส่งเสริมดวงเมืองดวงบางกอกแทบทั้งสิ้น จึงทำให้ประชาชน คนไทยประเทศไทย เจริญวัฒนาถาวรกระทั่งถึงทุกวันนี้ เสด็จพ่อรอห้าและเสด็จพ่อรอเก้าต้องบอกว่าอย่างไรก็ตามพระองค์จึงมิใช่มีฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ที่สร้างความเจริญให้กับประเทศชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหากแต่เมื่อสวรรคตไปแล้ว พระองค์ได้กลายเป็นสมมุติเทวราชในฐานะเทพอันศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย